สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องยามแลงๆเนาะ ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวรอบแลงพี่น้องเอ้ย ได้ไปแล้วสี่ไฮ่เนาะ ยังเหลือนาสิบสามไฮ่ ได้สี่ยังเหลือเก้าไฮ่พี่น้องบัดนี้ รอบแลง มีโอกาสแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ไผเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวรอบแลง
อย่าเหยียบซ้ายคันเร่งให้ขาด
เป็นได้โตโน่เป็นได้ ว้ายโน่โน่โน่ แบตหมดก็เป็นบ่เดี๋ยวนี้เฮ้ย
ไม่ลามาอยู่แบนเบิดเบิดเลยแล้ว
เออคัน
เราไม่เท่าเบิดรีบแล้ว
เคยลาบ่อยู่ปุ๊บแล้วน้ำมันหมดแล้วเนาะ โอ้ยเออเดี๋ยวจักหน่อยไปเติมให้ เขางามขนาดเลยพี่น้อง
บ่ฮะก็กินข้าวผัดไปท่วงว่ากินติ๊บข้าวไม่เท่าฮะนี่
<laughs> โว้เพิ่นแห้งได้ สิบสองคนพี่น้องเลยทั้งหมดทั้งเขยหล่าเนาะ มีโอกาสแล้วอยู่ โอ้แต่ว่าเขางามคูให้
เร่งมือหน่อยแล้ว
เอาบังดูให้นี่ไผสิแล้วก่อนกัน
ส่งไปสอง
แม่นบ่
ส่งไปสองผู้
ทีมทีมมันให้นี่มีแต่ผู้สาวหมดหก ทีมนั้นมีผู้สาวสอง หยัง
สาวแกล้งหนึ่งคน
เออสาวสองผู้หนึ่งเนาะ มีสาวสองผู้หนึ่ง
จะมีคนหนึ่ง
เอออยู่ห่างก็มีสาวสองผู้หนึ่ง แดดอะไรหรอพี่น้องเอ้ย
นำกัน
เออ <laughs> ต้องแยกเนาะ ต้องแยกอยู่
ไห้นี่มันงามปานใด
บ่ทอบ่ทอให้นะเนาะ ให้ผู้เขาเจ้าเกี่ยวนานาหรือ ให้นี่ยังว่าธรรมดาอยู่ กับพายนะพายก็บ่อยากงาม
เดี๋ยวมีเอาไปแย่งเนาะ
ดู ทางลุ่มนี่พักกันแย่งหลาย เบิ่งมึงไปเติมน้ำมันให้โตโน่ก่อน คืออยากเครื่องอยากอืดๆ มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านห้วยปังเนาะเมือง สองคอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง โอ้ คือรถได้เนาะกูไฟว่าเครื่องโตโน่เมิดแซงอีกคือเก่า อ๋อ
ได้ครับผมสู้ๆไปเรื่อยๆ
เร็วๆหน่อยนะ
โอ้ดู
ไม่เอานะไอ้ทีมพ่อน้องเพชรนะ
บอบอของเจ้าอยู่ใกล้ๆเขาแบ่งกันแล้วผมก็ไปข้างล่างนี่คนละแพรวนี่คนละหน้า ก็แบ่งกันแล้วนะ เราได้ไงนี่แบ่งคนละคนละแนวเลยคนละเขตเลย คนละห้าเลยจ้า เห็นไหมเขาแบ่งคนละคนละประทัดแล้วเนาะของผม
เอาว่าไงใช้ไฟแล้วก่อนแล้วได้ได้บ่ได้พาย
เออเอาแม่
เออเอาแม่โตโน่ว่ากล้าบ่โตโน่ว่า
พี่เทน อันนั้นใช้แล้วก้อนกระยาขายนี่ว่าเกี่ยวน้ำกันมันจะขึ้นจังไว้
เอออย่างนั้นก็ได้โอเคจะได้ไม่ต้องนะ
อืม อืม
จังหามันจะเสียใจทีหลังว่าบัดท้ายเราไม่ได้เกี่ยว
ยาทีหลัง
เออ
ได้ก็จงไว้เจ้าของก็เกี่ยวโลดก่อน
เอาไฟว่าในโตโน่บ่เกี่ยว
เออฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวคนนี้ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เป็นไรเอาเกี่ยวไปเจ้าของก็เกี่ยวเลย
โตโน่แซงมาเลยได้โตโน่ได้
แน่นอนไหม
ขนาดทั้งโตโน่นี่ข่าวจากยุงเลยนี่ โอ้ย
เรียนนะโตโน่นะไม่ธรรมดานะ
โตโน่นี่เก่งเด้อพูน พูนหนากะหนาใหญ่ๆ พูน เพราะอะไรว่าแบตหมดเนาะโตโน่เนาะโอ้ย
หมดพลังเรื่อยๆโตโน่เพราะมันไม่มีแดดแล้วเนี่ย
พลังก็เลยหมดบ่
ตั้งราคา ได้
บ่มีผู้ชายเจ้าจอยบอกหมดพลังแล้วบ่มีผู้ชายพี่น้องเอ้ย
แล้วจอยก็หมดพลังแล้วพลังไม่มาให้เลย ตาวิ่งหนี ใจไม่มาเติมพลังให้เนาะ ครับ ไม่มีอาหารตาเขาบอก ไม่มีแรง ไม่มีแรง ไม่แรง
เขางามขนาดพี่น้อง
ไม่มีแรงเลย
คันแล้วให้นี่แล้วก็แล้วพายกับมีแต่ให้น้อยบัดนี้ ตัวลงน้ำลังบ่ตัวโน่ โอ้ลงน้ำลังหมู่กับกายเนาะ
ที่ละอ่ะแล้วเขาก็
ปาดโต
แน่นอนนะโตโน่นะ
ลงน้ำลังเพราะว่ากายหมู่ ปาด
ก็ได้เนี่ยไหมเนี่ยหมดแล้วเสร็จเดี๋ยวนี้แหละ หมดยกเลยแหละแบตหมด
โตโน่บอกว่าซาดไว้หลายแล้ว
ไปแล้วว่าเติมพลังแล้ว
โตโน่สากไว้หลายแล้ว มองเศร้านี่โตโน่ป้อมองเศร้านี่
ชาร์จแบตยังไม่เต็มหรอ
เออซาดยังบ่เต็ม แบตประมาณห้าสิบมองเศร้านี่นี่นะเกินร้อย
หดพันเกือบพัน
ฮอดพันอีกเพิ่นว่า โอ้แบตหลายอีหลี แยกเป็นสองพี่น้องเอ้ยนะ
เอาพี่นั่งนะเราไปใครจะมีแดดเนาะระบายเนาะ
คนละให้ โดยใครแต่มีลม โอ้ยมีแดดก็มีแต่มอโตโน่และคักผู้เดียว
ใครจะมีแดดใครจะมา
เออใครแต่มีลมแล้วมากับบ่ได้แดดปานใด พอเกี่ยวอยู่
ไปได้
โอ้โตโน่บอกว่าคอยสิสุดเลยเด้อ
แน่นอนมัน รู้สึกบักเด้อ
บ่ได้ช่วยเพิ่น
บ่ได้ซอยไผได้บาทนี่
อ้าวโรดไม่
โอ้
นั่ง
ตอนน่ะซอยหลายหนาเลยบาทนี้บ่ได้ซอยไผได้บ่ซั่น
นั่งเบิ่งอีกแล้วเลย
นั่งเบิ่งอีก
นั่งเบิ่งก่อนเขาลงให้ใหม่จังสิลง
<laughs> นั่งเบิ่งได้บาทนี้เอาได้สะจอย ลงให้ใหม่ผู้ใดจังสิลงเพิ่นว่าสินั่งเบิ่งผู้ใดบาทนี้
ไปค่ะน้อง จัดไปขนาดนั้น เรือแรงนะ ไปมาอัดกระบาดตัวโน่นนี้
โตโน่บอกว่าบ่ซอยเด้อบาทนี้ ซอยไปหลายแล้ว
มองมองงามผัดงามปีไหนจะเนื้อได้หรือเปล่าเอ้ย
โดย
มองงามแน่ผัดตกกว่าเก่า
แบบอันพายเนาะพายนี่ถือว่าขี้ล่าไอ้ลุง ถือว่างามอยู่แต่ว่าบ่ปานใดเนาะ บ่คือแต่เก่าแต่เก่าเฮามาเกี่ยวโอ้ย กอบักใหญ่เรื่องเป็นน้ำข้าวบ่จัก
จังหวะระเบา
ข้าวอันนี้มันบ่มักทางพายบ่ โดย
แรงหมักโน้น
น่าสิเป็นน้ำข้าว เอาให้หมดเด้อโตโน่
เบิ่งตกเบิ่งล้ำเบิ่งบ่อ เดียวกัน มันงามแน่แต่ทางนี้หรือเปล่าเอ้ยทางท้ายนะ
นี่เนาะเออ
โดยบนลงทางลุ่มนะบ่งามนะ
เออแถวนั้นแถวเลิกนะบ่
โดยแถวเลิกนะบ่งามเพราะว่าคนบ่ได้ผูกงัว
อืม
ผูกใส่แต่ทางโน้นสบายดีเนาะ
เออ มันก็น่าสิไหลลงไปเนาะ
โดย มองผูกงัวผัดงามมองบ่ผูกก็บ่งามอี
ดู
โอ้ยที่นาสิผูกให้มันทั่วน้องดอก
นึกว่าสิ
เออคิดว่าอัน
คิดว่าอยู่โน่นสิไหลไป
ฮอร์โมนมันสิไหลลงไปโฮมกันนะนะ
เพราะว่าลงแต่พื้นดินอย่างเดียว
ลงไปพื้นดินอย่างเดียวบ่ได้กระจายกระจุยยังเลย
เออ กระจายเลยเออแสดงว่าแถวนี้ก็ผูกงัวใส่หมดบ่ลุง
อันให้เนี่ยปลูกตั้งปีก้อนปียงได้เนี่ยบ่ได้ปลูกเลย
อืม
แต่มัน
มันก็งามเนาะนี่เนาะ
งาม
แสดงว่าตัวนี้มันทางงามตลอดเนาะ
โอ้ย
แถวนี้แต่ว่ากล้าผัวมานะ
แม่นแม่นนี่แหละบ่
ผู้เขาเจ้าว่าอยากได้ดำน้ำนะ
แม่นฮอดให้เจ้าแคทให้น้อยแล้วก็ฮอดครึ่งนึง
เออให้
ให้น้อยๆตัวเกี่ยวแล้วนะ
เออ
ลักษณะของงามเนาะค่ะ
เออมันเป็นน้ำนา คือว่าแล้วเธอทำไปเบิ้งเธอของเขาเจ้างาม อันนี้ผักขาวยังเขาเจ้าใส่คือมันยังคือเขียวแต่
จ้าตัวเปล่า
ขาวขาวนี่หรือขาวดอเขานี่
เขาตาเขาอ่อน
กล้าเขาเจ้า
เออ
อ่อนแต่มันกระด้าง
โดย
ออกห่างได้ รู้น้ำตกมือเดียวกัน
คนว่ากล้าคนละอย่างเนาะเบิ่งเข่าคือบ่ได้สูงกว่ามันนี่
คนละคนละเขา เขาคนละพัน
เออมันเตี้ยๆนึง
โมเมนพันเดียวของเขาเด้โมเมนพันเดียวกันนะ
ซะมันต้องสุกเลยเนาะ
ดู
ว่าเราเปลี่ยนจังเนาะเปลี่ยน
อ่ะ โมเมนพันของเขาได้
อืม
มันจะของเราใบใบมัน สียังซี่ ช่วงมันลงก่อน
ใบตั้งบ่
ใบตั้งนะ
เลี้ยวไปมันคือเตี้ยๆดอกป่ะ
เดี๋ยวน้ำหลังเนาะ
ล้างทีไงระดับน้ำล้าง
อืม พี่แล้วนี่เราแล้วก่อนบ่
แล้วก่อนไหนแล้ว ที่เก้านะทุกๆปีแล้วแล้วก่อนเลย
โดยมีแต่ปีนี้เนาะ
ปีนี้แล้วเรา ล้างแน่เราก็ได้ เอาพี่น้องเงา
ยาวๆพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
แอน
พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี